ห้องสมุดในอเมริกาค่ะ ยืมหนังสือ หนังสือเสียงและอื่นๆอีกมากมาย ฟรี ทำยังไง ยืมคืนยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการสมัครง่ายมากทุกคนเอา driver license ของเรานะคะ ที่มีที่อยู่ของเราไปให้กับบรรณารักษ์แล้วก็ไปกรอกใบสมัครนะคะ เราจะได้บัตรที่มีบาร์โค้ดมาไว้ใช้สมัครเพื่อใช้ในการยืมหนังสือหรือใช้ในการเข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้ฟรี นอกจากนั้นยังมีบริการอื่นพวกการสแกน Copy แฟกซ์ใดๆนะคะ ซึ่งในหนึ่งเมืองเนี่ยจะมีหลายๆสาขามากๆ ถ้าหนังสือที่เราอยากได้อยู่สาขาอื่น สามารถทำการจองโฮในระบบ เขาก็จะส่งหนังสือเล่มที่เราอยากได้แบบนี้มาที่สาขาเรา แล้วก็แค่เข้าไปในส่วน section ที่เรียกว่าโฮไว้ พอได้หนังสือมาเสร็จปั๊บเราจะยืมแค่ไปวางบนแท่นแบบนี้ทุกคน ติดบาร์โค้ดของเรามันขึ้นสีเขียวปั๊บแปลว่ามันเจอแล้ว
Mm,
ถ้าเรามีหนังสือที่อยู่ไว้แล้วเราอยากต่อระยะเวลา ที่ยืมในการ
I want to
ยืมหนังสือเล่มเหล่านั้นนะคะ
renew also.
ก็สามารถ select ในการ
I don't have the sun with me.
เลือกได้เลยว่าเราจะยืมเล่มไหนต่อ นี้เราก็เช็คให้มั่นใจก่อน พอเรา select เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราส่งคำยืนยันที่นี้ไปที่ไหนไหมก็เลือกเป็นอีเมล ทุกอย่างก็จะเข้ามาในอีเมลของไมค์ทุกคน วิธีการคืนนะคะ หาช่องที่เป็นช่อง return แบบนี้ใส่สันหนังสือเข้าไป ก็จะเป็นการคืนหนังสือเรียบร้อยทุกคนง่ายมาก
ถ้าใครย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ อยากมีหนังสือดีๆอ่านนะคะอัปเดตความรู้หรือว่าแค่เพื่อความสนุกสนานสันทนาการใดๆนะคะ แนะนำให้ไปห้องสมุดใกล้บ้านนะคะ ดีจริงๆค่ะ